ดีพี่น้องบ่สุทุกคนมาของสุบอนจ้ะ มื้อนี้อันเมนูผักกะหล่ำผัดผักกะหล่ำปีจ้ะอาหารจานเดียวจ้ะ เมนูอันปิดตลาดจ้ะ เมนูปิดตลาดจ้าตลาดปิดทุกหม่องอะจ้ะ จ้ะมาเอาสวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับกินข้าวเช้านำกันนะครับเด้อ
กินข้าว เอาน้องฝน น้ำมา
สำบายดีจ้ะป่าลุงมากินข้าวกับน้องฝนจ้ะ
อาหารอันปิดตลาดจ้ะพี่น้องจ้ะกับข้าวปิดตลาด เมนูปิดตลาดเห็นแต่กับข้าวกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่กับข้าวกับพ่อหรอก เอาเข้าใกล้ๆ กับข้าวปิดตลาดจ้ะ ยังผู้ชมพูดๆเนี่ย
อืม
เราไปจับซะพอ มาถือก็เบื่อใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยกอบ กอบไข่มาเนี่ยเอาล่างจืดมาอัน เอาล่างจืดมาอัน ขั้นทาเด้อ หายเจาะ หายไปเลยบ่ไม่รอดหรอก เมนูอัน ตลาดปิด
ไม่ใช่
จะกินไปตายตรงไหนดู
ไม่ใช่
แม่
หาไม่เห็นเลย
เมนู ตลาดปิดตลาดปิดบ่ทุกหม่องพี่น้องจ๋า แจ๊กซื้อยังดีว่ามีรถกับเขา อันรถกับเขาเพิ่นไปเอาอยู่โคราชพุ่นเด้ผักมีที่ซ่อมแต่ว่าบ้านไผว่าเขตไผว่าบ้านไผว่าบ่มี ตลาดปิดทุกหม่อง
เมื่อเช้าเรียกมันก็ไปไม่ไปได้ มันก็วิ่งตามได้ไข่ใส่โซอยู่กินอาหาร
ผัก ให้กะหล่ำปีใส่หมูบด ใส่หมูบดจ้ะพี่น้องจ๋า มันรอดแล้วก็ว่า จังเป็นนี้ตายไปตายใช่บุญ มาถึงว่างใหญ่พี่น้องจ๋า อย่าเพ่นอะ มั่งเห็นไหม
นี่
มี ก็มีพี่น้องจ๋าถือว่างใหญ่
ลูกมีทันมัน
คือสามารถหายไป
ลูกแต่เช้าคนนี้ตามทุกตัวเลย ไม่อยู่ในม่อมตัวเดียว ไปเหี่ยวใส่ประตูหน้าห้องเจ็ดลงไปยิ้มอยู่ เรื่องก็คือหา
มันก็เจิม อันนี้อยากมันเจิมให้
เห็นอยู่
ท้าเรือหนามไปซัด เดี๋ยวมาได้บานกันกี่เหี่ยว
อยากมัดไข่เนี่ย
จะวิ่งไปทางไหนรู้นี่ไม่เห็น
ไม่ต้องยอมเพราะมันจะ ไม่ได้พักเขาจะกินผักมันใช่ไหม
มาได้อยู่
อร่อย
อันนี้ไข่เค็มนี่
อืมก็เค็มไหนอยู่จ้องลอง พอกินมึงอยากขึ้น มันนี่รสชาติ ไอ้หมูบดได้พี่น้องแซ่บๆฮะ
ใส่น้ำตาลยังไง ใส่น้ำตาลยัง
ใส่เลยเนาะทำไม
มีกรอบเนี่ย
ต่างกันไหน
ใส่น้ำ
มันตามใส่กันไหน
ใส่นี่
โอ้ เจ้าก็ได้
ขึ้นมาใส่
ใส่นักบุก น้ำมือใส่ออกแกงเองน้ำมือนั่นน่ะกระลำเปียกกับแม่แม่เมื่อ
อืมคุณช่วยปลาปองปองปลาสินี่ไหน
เมื่อแล้วเขากินแล้วขึ้น
นี่
ทำไม ไปกินเนี่ย
ว่าจะเหลือเด็กที่จะได้
เอาถั่วเปิดถั่วเปิดกินถั่ว
บ่
อืมของเรา
ไปจะได้เนาะ
อย่างนี้แล้ว ของเราจะหมด
จะมากินที่กิน
หวานหนึ่งกระลำปี หวานจ่อย กระลำปีมันก็หวานอยู่แล้วพอ ส่วนน้ำความโกโก้เลย ไม่ส่วนน้ำกัน
เดี๋ยว
ผัดส่วนน้ำ ผัดส่วนน้ำเนาะ
นี่นี่นี่เกียวเจ้านี่กินแล้วมันจะเก็บดอก
น้ำบ่มี สิบ่บอกมัน มันมักหมูนี่ไง
อืมบ่มักหมู
อันนี้เพื่อสุขภาพคือบ่กิน
บ่มักหมู
เฮ้ย เฮ้ยเราจะเข้าไปพี่น้องแก จำปิดๆ
จักหลายผมเลย
จักเลย
อืม เขานะ
กินให้มันเบิด บังคับตะของ
จะมันขับไปกินไงกินได้แค่นี้
ตักพี่หน่อยๆนึง มันก็กินได้หลายเขาคนเลยสดเอาหนามมันอยู่ โอ้โหเลยเนี่ย
ยาหมอก็ดีเว้ย อันโรงพยาบาลให้มาให้ชาขาเลย
จะกินน้ำจนเบิดไปเนาะมันจะกินได้ยังไงเขา
เอามันก็ข้าลอยน้ำได้เนาะบอกกินไปเด็ก
เขากินข้าวแล้วเบิดเขาจะกินน้ำ ไปตอกน้ำเบิดหงขวดนึงน่ะ เขาแต่พี่เดียวเลยเนาะ
อืมมีแล้วร้านใหญ่
เที่ยงทำไม ฉันเป็นคนตักเนาะ
ไปเดินหาตรงไหนเว้ย
ได้แล้ว บอกได้ว่ามัดไว้ เรื่องของมันทำไมเขาใส่ซองมาอย่างนี้ จ้าพี่น้องจ้า คลิปมันจะยาวจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะเถอะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า
สวัสดีครับอิ่มแล้วครับโอ้ยัง
ยังไม่อิ่มจะกินต่อจ้า
กินต่อ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าเอาของคน
สวัสดีจ้าปลาลุงน้องฝนอันนี้จะกินต่อจ้ะ